ข่าวนี้ขอเริ่มต้นด้วยการมาเล่นทายภาพกันก่อน มุเจ้าว่าคนในภาพสองคนนี้คือใคร อุ๊ย เห็นชื่อแล้วอ่ะไม่เซอร์ไพรส์เลย <laughs> พี่น้องครับผมหนุ่มเจียราแห่งเมืองภาพเด่นชัยวงศ์สามารถและบัวผันทั้งโส เอาจริงๆแบบระระบบซูมนี่ซูม เอ๊ะระบบซูมนะจ๊ะเป็นระบบซูมจริงๆไม่ใช่ซูมแบบเสื่อมจิตนะฮะไม่ใช่ซูมแบบเสื่อมจิตนะฮะเออซูมนี่พี่น้องครับผมนี่ซูมดูหน้านี่ ให้เมืองเลย ให้เมืองหนาคุณแม่บัวผันก่อนนี่ เออพี่น้องครับป๊าดขนาดยุคมงนี่ยังเห็นเลยว่าตาเขียว ตาเขียวแห้งเท่นในการแต่งหน้ายุคนั้นสมัยนั้นพี่น้องครับผมนี่ ท่านนี่พูดได้ปะเนี่ย ได้ละเออเด่นใช่ปะนี่ เท่นในยุคนั้นพี่น้องครับผมปากแดงแห้งปะที่นี่โอ้ย พี่น้องครับผมไอ้เด่นชัยวงศ์สามารถนะฮะ เอาภาพนี่มาลงไว้บ่แน่ใจว่าขาบัวผันทั้งโสหรือว่าขาเจ้าของพี่น้องครับเพื่อนละว่าจังสี่พี่น้องครับเพื่อนว่าจังสี่เออ ฮ่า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 คุ้มตาเอื้อยผันคือเขียวคักแท้แต่งหน้าเท่นไดนี่วาซาน ยาเถาะไอเด่นชัยเอ้ยยาเถาะยาแกร่งตะเพิ่นเถาะเมืองเจ้าขวางในเปียงเออ โอ้ยพี่น้องครับนี่เนาะตำนานล่ำสิ่งของท็อปไลน์พี่น้องครับสำหรับสองคนนี่นะฮะเด่นชัยวงศ์สามารถและบัวผันทั้งโสแต่บัตรที่นี่พี่น้องครับผมอันนี้เอาภาพเก่าในอดีตมาบอกสู่ฟัง เรื่องยังไม่จบแค่นี้พี่น้องครับผมตอนนี้นะฮะให้เบื้องภาพปัจจุบันก่อน แล้วก็มีพัฒนากงพัฒนาการอยู่เด้นี่สมือนี่เป็นไงบ้างนี่ โอ้ยสวยงามอารามตารอเหลาเอาการ เออเห็นบอ คือ เทรนด์มันเปลี่ยนไปเนาะเพราะว่าสิเป็นเทรนด์การแต่งหน้าเทรนด์การถ่ายรูปความละเอียดของภาพความชัดของภาพพี่น้องครับผมอันนี้ชัดเจนสวยงามนะฮะก่อนนั่นสมัยนั้นก็อาจจะไม่ได้แต่งรูปหลายพี่น้องครับผมมันก็เลยเอาสิ่งมาแบบความแบบ สดสดเรียวๆแน่จักน้อยสันตา <laughs> เอาว่าถึงเด่นชัยและกับบัวผันทั้งโสพี่น้องครับผมไอเด่นชัยก่อนกันแล้วกันนะฮะล่าสุดนี่ก็ผลงานเพลงเพลินพี่น้องครับผมกำลังจะมีผลงานเพลงใหม่ล่าสุดแล้วนะเด่นชัยวงศ์สามารถนะฝากติดตามแน่กันแล้วกันพี่น้องครับผมสำหรับเด่นชัยวงศ์สามารถผลงานเพลงใหม่นะฮะบอกว่า ดวงบ่เป็นใจว่าสั้น สี่มิถุนายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่พี่น้องครับสี่มิยอนนี้เจอกันทาง ท็อปไลน์มิวสิกออฟฟิเชียลนะฮะรอฟังเลยพี่น้องครับผมสำหรับเพลงดาวบ่เป็นใจเด่นชัยวงศ์สามารถนะครับนี่คือเพลงใหม่ล่าสุดของเพื่อนพี่น้องครับผมที่เพิ่ง เอ่อจะปล่อยออกมาตอนนี้มีตัวอย่างให้เมืองเราพี่น้องครับผมไปเมืองตัวอย่างได้ไปหาตัวอย่างเมืองได้นะฮะสำหรับไอเด่นชัยวงศ์สามารถเนาะเพื่อนก็มาขอแห้งอกแห้งใจมาขอแบบว่ากำลังใจจากมิตรเฟเอ่อแฟนเพลงสุขุสุขคนนะครับเป็นแห้งใจเพื่อนแน่กันแล้วกันนะครับสำหรับผลงานเพลงดวงบอเป็นใจนะครับนี่ เด่นชัยวงศ์สามารถอุ้ย ดาวว่าเป็นใจคอยว่าดวงจังไหนดาวว่าเป็นใจสันตัว นี่ไม่ล่าสุดจากเด่นชัยวงศ์สามารถพี่น้องครับผมดาวว่าเป็นใจหาฟังได้เด้อพี่น้องเด้อในท็อปไลน์มิวสิกของเฮานะฮะแต่ว่าตอนนี้มีแค่ตัวอย่างเมืองวันที่สี่ได้เลยพี่น้องครับผมสามารถเข้าไปดูได้เลยนะจ๊ะเออ ส่วนบัวผันทั้งโสบัตรที่นี่พี่น้องครับผม เอื้อยบัวผันกับว่ย่อมแพ้ปล่อยผลงานเพลงใหม่ออกมาเช่นเดียวกันพี่น้องครับแต่ว่าบัดที่นี่บอธรรมดาบอกเลยว่าบัวผันทั้งโสนี่ไม่ธรรมดานี่ให้มาโปสเตอร์ก่อนมาโปสเตอร์ก่อน สัวต่อสัว เพลงสัวต่อสัวศิลปินบัวผันทั้งโส คำร้องทำนองก็คืออาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์เรียบเรียงอาจารย์เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามนี่ สัวต่อสัว ไม่แน่ใจว่าไผ่ซัวไผ่บ่ซัวหรือไผ่ซัวหรือซัวและซัวซัวซัวอีกอย่างก็ว่ากันไปซัวคือกัน <laughs> หรือว่าตำซัวเอออาจจะไม่แน่ใจพี่น้องครับผมนี่ เพลงใหม่ล่าสุดของบัวผันทั้งโสพี่น้องครับผม เตรียมตัวไปเร็วๆนี่ให้เมืองบรรยากาศการถ่ายทำเอ็มวีแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะคุณแม่บัวผันทั้งโสหรือว่าคุณพี่กันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเพิ่นตีข่อย คุณพี่บัวผันทั้งโสนะจะเอามาลงไว้โอ้ยบรรยากาศให้เอ็มวีพี่น้องครับผมบอกเลยว่า คึกครื้นมากๆนะฮะแล้วก็ได้ศิลปอกศิลปินคนนั้นคนนี้มาเล่นซอยนะฮะนี่แม่ก็แซบลูกก็แซบจ้าวสันตัวสาวอุไรวาเนาะนี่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  ให้เมืองภาพล็อตนี่ก่อน นี่ บัวผันทั้งโสได้นี่ สวยเซ็กซี่ขยี้ใจโอ้ยพุ่นนะเห็นบอ นี่ เพิ่นว่าจังไรบัดนี้บัวพันว่าจังไรบัดนี้เพิ่นว่าสิพี่น้องครับผมเพิ่นว่าจังซี่นะฮะเออ คุณแม่บัวพันบอกว่าจังซี่พี่น้องครับมาสิบอกสู้ฟัง อ่า คุณแม่บัวผันบอกว่าบะ ไว้กับบออยู่อ้าวอย่างวะ บะ ไว้กับบออยู่ผัวหูกับบอยานเออ จักบาปเป็นโตจังใดขันว่าไม่จริงอ้ายคือบอยานยาสิมาเว้าเล่นให้ฉัน ซัวตายแล้วอยู่ฝ่ายเดี่ยวซัวต่อซัว ซัวตายอยู่ฝ่ายเดี่ยวเออซัวตายอยู่ฝ่ายเดี่ยวซัวต่อซัวโอ้ยมีแต่แต่คำว่าซัวกับซัวพี่น้องครับผม คือ คือคุณแม่บัวผันเนี่ยตั้งแต่ทำผลงานเพลงนี้นะบอกเลยว่ามีตั้งแต่แบบว่าลูกแบบเซ็กซี่ขยี้ใจเออนี่เอาบัตรที่นี่พี่น้องครับผมมาอดีตสาวอุไรวันทั้งโสออกมาลงไว้บอกว่ากินเด็กมันอร่อยอยู่แล้วไม่เชื่อมาชิมดูสิรับบทเป็น หลังน้อย เอ็ม วี เพลงซัวต่อซัวพี่น้องครับนี่เอามา ขอบคุณภาพนะฮะจากพี่ต่ายกีตาร์สตูดิโอ คุณแม่บัวผันน่ะสิเป็นเมียหลวงเนาะพี่น้องเนาะ น้องอุไรวันน่ะสิเป็นเมียน้อยนะฮะเออต่ำนี่นี่ นั่นแต่ว่าอันอันพอผู้ชายเนี่ยข่อยไม่แน่ใจเด้อ นี่ ซัวต่อซัวนะฮะเออเอา นี่บรรยากาศไทย เอ็ม วี ได้นี่พี่น้อง บรรยากาศใน เอ็ม วี นะจ๊ะ เอาหมดแล้วนะฮะเอารอติดตามกันแล้วกันพี่น้องครับผมผลงานเพลงใหม่จากคุณแม่บัวผันทั้งโสนะฮะกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าซัวต่อซัวบัวผันทั้งโสและอ้ายเด่นชัยวงศ์สมาร์ทกับผลงานเพลงเฮ้อ อย่างเนาะดาวบอเป็นใจสันตัว <laughs> สองศิลปินนี่จากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์พี่น้องครับผมรับรองว่าออกมาเพราะและมวลทุกเพลงหนุ่มเจราการันตีให้เลยมาต้องมีผู้ได้การันตีคอยการันตีให้อย่างเดียวพี่น้องครับผมเอานี่คือเรื่องราวของทั้งสองคนเอามาอัปเดตสู่กันฟังเอามาบอกสู่กันฟังพี่น้องครับ